มากวันละ สี่ห้า ชั่วโมงครับ
มาถึงทีมที่สี่แล้วนะครับอีกทีมหนึ่งจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโรงเรียนเบญจมมหาราชครับ
โรงเรียนดังของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเข้ารอบชิงชนะเลิศทุกปีอดีตแชมป์ปี สองพันสาม ปีที่แล้วได้รองแชมป์ครับ เริ่มมามีนักกีฬาสองคนลังกาหลังนับไปแล้วนะครับแต้ม
คือต้องเรียนนะครับว่าทุกทีมนั้นมีความมุ่งมั่นมีความฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีอยู่ที่การควบคุมสมาธินะครับจังหวะในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับ คือถ้าผิดพลาดแวบเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ทีมนั้นรวนไม่ได้เลย
ใช่ครับ จุดเด่นคือความแข็งแกร่งของนักกีฬาในการทำท่าต่อตัวพีระมิดที่เห็นเลยแหละครับและความสามารถด้านยิมนาสติก สูงมาก ดูนะครับ สาวๆก็เหมือนกันนะ โชว์ยิมนาสติกเยอะมากครับเบญจมมหาราชอุบลราชธานี การแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งในระดับนานาชาติได้รับความนิยมมากนะครับ ถือว่าเป็นการถ่ายทอดกีฬาที่เรตติ้งดีมาก
ครับโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับโอ้โหมีมีตลอดทั้งปีนะครับทุกระดับ
ๆครับ ครับ มันเหมือนกับกู้ทีมกีฬาและกลายเป็นทีมกีฬา อันดับต้นๆของทางโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยไปเลยครับ โอ้ยล้มครับ พลาดไปครับ
มาอยู่ที่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ
The show must go on เธอไม่แสดงอาการเจ็บเลยนะฮะ
การเล่นลำดับในการเล่นทีมแรกทีมสุดท้ายทีมสามทีมสี่นั่นก็อาจจะมีผลเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้เกิดจากการจับฉลาก
แต่ว่า คือถ้าเล่นทีหลังนะ ต้องไม่สนใจทีมแรกว่าจะเล่นในขนาดไหนต้องไม่มองนะครับ
ครับ
เราทำหน้าที่ที่เตรียมเอาไว้แผนที่วางเอาไว้ให้ดีที่สุด
บางทีมันเร่งมากไปกะกระโดดสูงไปเกินไปมันพลาดได้
โรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีครับ
มาดูภาพช้าครับ หนุ่มๆลังกาหลังแล้วก็สาวอยู่ด้านหลังลังกาสูงมากเลยนะครับจากการโยนของพีระมิดข้างล่าง การต่อตัวพีระมิดคือจุดเด่นครับ